สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android นะคะ ส่งถูกที่สุดในประเทศนะคะ วันนี้จะมารีวิวเพิ่มเติมในส่วนของ J เก้า Prime นะคะ Galaxy J เก้า Prime หน้าจอ หก นิ้วตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่สีนะคะ นี่จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู สีทอง แล้วก็สีขาวกับสีดำนะคะ นี่ขาวเงินกับดำ ก็จะมาดูในส่วนของลูกเล่นนะคะ อ่ะ ลูกเล่นก็คือจะเหมือน Samsung เอ เก้า นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าตัวที่เข้าไปตั้งค่าเนี่ยจะต่างกัน เมนูในส่วนของการตั้งค่าจะต่างกันสักนิดนึงนะคะ จะเป็นสีนะคะ ก็ตั้งค่าซิมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่า มาดูในเรื่องของสเปคก่อนนะคะ สเปคนะคะ ก็ อ่า แบรนด์นะคะ Samsung โมเดล J เก้า Prime นะคะ Android หกจุดศูนย์ ซี พี ยู นะคะ หกห้าแปดศูนย์ แล้วก็กล้องนะคะ กล้อง กล้องหลัง สิบหก นะคะ แรมอยู่ที่หนึ่งจิกนะคะ อ่า ความจำเครื่องนะคะ อยู่ที่ แปด นะคะ แปด จิก ความจำภายในนะคะ อยู่ที่ แปด จิกนะคะ อ่า ซี พี ยู ก็คือ สี่ คอนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะคะ กล้องอยู่ที่กล้องหลัง สิบหก กล้องหน้า สิบสาม นะคะ อันนี้อาจจะใช้ไม่ถึง สิบสาม นะคะ สำหรับกล้องหน้า ก็ ก็ถือว่าสเปคโอเคอยู่นะคะ ไม่ ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ สำหรับราคาที่แม่ค้าเปิดไปเนาะ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นปุ่มทัชสกรีนแบบ อ่า ทัชสกรีน ปุ่มโฮมแบบทัชสกรีนนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถทัชออกได้นะคะ เหมือนตัว iPhone เลยนะคะ อ่า ในส่วนของกล้อง กล้องนะคะ กล้องหน้านี้กล้องหน้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้น่าเกลียด สวยอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้อง กล้องหลัง โอเค ตัดต้องทัดให้โดนนะคะ กล้องหลังชัดไหม ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับกล้อง ก็คือตัวนี้จะมีแฟลชทั้งหน้าและหลังนะคะ กล้องหน้าก็มีแฟลช กล้องหลังก็มีแฟลชนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าซิม เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนเนาะ อ่ะ ปิดเครื่อง ปิดเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ปิด ปิดเครื่อง โอเคนะคะ ก็จะเป็นซิมนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลองใส่ซิมให้ดูนะคะ ในกล่องก็จะมี มีเคสซิลิโคนนะคะ แล้วก็จะมีหูฟัง มีสายชาร์จ มีอะแดปเตอร์นะคะ ครบถ้วนนะคะ ก็ แล้วก็จะมีไอเนี่ยที่จิ้มซิมนะเมื่อกี้มันหล่นมา อ่า โอเค ก็ นิดนึง ที่จิ้มซิมนะคะ ก็จิ้มลงไปในถาดซิม ต้องจิ้มให้ตรง โอ้โห โอเค นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซิม จะเป็นขนาดนาโนซิมหนึ่งอันกับไมโครซิมหนึ่งอัน หรือถ้าข้างล่างไม่ใส่ซิมใส่เมมก็เป็นหนึ่งเมมกับหนึ่งไมโครซิมนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะใส่ตัว นาโนซิมเข้าไปนะคะ จะเป็นตามรูปอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไร อ่า โอเค ก็จะเป็นตามนี้นะ เพราะว่าจะเป็นรอยตามรอยตัดซิมอย่างนี้นะคะ ก็เปิดเครื่องใหม่นะคะ ก็จะขึ้น Samsung Galaxy เจ เก้า Prime นะคะ เปิดเครื่องใหม่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ รอสักครู่นะคะ สำหรับการ รีเซ็ตตัวเองนะ อ่า ก็จะเป็น Samsung ทำไมหน้าจอเป็นรอยมือ แป๊บนึงค่ะ อ่า จะเป็นอย่างนี้เนาะ รอขึ้นซิมสักครู่นะคะ ให้มันเซ็ตตัวเองนะคะ การเข้าโหลดแอปก็คือเข้า Play Store เหมือนตัวแท้นะคะ ที่บ้าน Wi-Fi ช้ามาก อืม โอเค ก็เข้าอย่างนี้แล้วก็อันดับสูงสุดเนาะ เข้าไปเลย เลือกเลย ก็แอปฟรียอดนิยมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลือกโหลดกันได้เลยนะคะ เข้าไปแตะโหลดติดตั้ง อืม ยอมรับ นี่นะคะ แล้วก็รอสักครู่ให้มันลงเครื่องนะคะ คือ อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้น สี่จี นะคะ อันนี้ตั้งค่าไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะสอนว่าการตั้งค่าเป็นยังไงก็เข้า อันนี้เป็นซิม ซิมอะไร เอ เอส หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน เข้าการตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปคำว่าเพิ่มเติมนะคะ อ๋อ อันนี้ to move เพิ่มเติม แต่ผิด นี่นะคะ แล้วก็ต่อด้วยเครือข่ายมือถือนะคะ ต่อด้วยชื่อจุดเข้าใช้งาน True นะคะ นี่ตั้งไว้แล้ว ก็ถ้าไม่มีอะไรเลยหรือเครือข่ายอื่นๆ ก็กดที่บวกนะคะ ถ้าเป็น True ก็ T R U E ขีด H เว้นวรรค I net I ตัวใหญ่ N E T นะคะ บรรทัดแรกชื่อนะคะ True H I net นะคะ พิมพ์ตามนี้นะคะ ตกลง บรรทัดที่สอง เอ พี เอ็น ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะ พิมพ์อินเทอร์เน็ต ตกลงนะคะ แล้วก็ชื่อผู้ใช้งาน T R U E นะคะ ตกลง รหัสผ่าน T R U E ตกลง แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับการตั้งค่าอินเทอร์เน็ต สามจี สี่จี นะคะ บันทึก แล้วก็เลือกที่เราทำใหม่นะคะ อันนี้ แล้วก็การที่จะเปิดการใช้งานเน็ตก็คือต้องเปิดโรมมิ่งนะคะ บางคนว่า เอ้ย ทำไมถึงยังไม่ขึ้นอีก ก็คือเข้าไปการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็เปิดข้อมูลมือถือนะคะ เพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็เท่านี้ก็จะใช้งานได้แล้ว แต่ว่าสัญญาณมันจะเซตสักครู่นะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ ตัวนี้ถือว่าเปิดราคามาไม่แพงเลย สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะคะ แม่ค้ายินดีตอบนะคะ มีสี่สีนะคะ สีขาว สีดำ ชมพูทองนะคะ หน้าจอใหญ่สะใจนะคะ เหมาะสำหรับคนชอบเล่นเกมนะคะ ไงก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ